สวัสดีค่ะทุกคน ฉันอยากเล่า Channel จ้า วันนี้ฉันอยากเล่าจะพาทุกคนไปทำเมนูอะไรกันกับวัตถุดิบเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยจ้า ฉันอยากเล่าพาเข้าครัว ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาตำสามเกลอก่อนเลยนะ มีกระเทียมนะคะ รากผักชีแล้วก็ อะไรล่ะ พริกไทยดำนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาลงไปตำก่อนเลยเนาะ จริงๆเราไม่ต้องตำก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย แต่ทีเนี้ยเพื่อความ หอม ที่มันจะเพิ่มมากขึ้น เราก็เลยเอามาตำก่อนดีกว่า ตำไม่ต้องละเอียดมากนะทุกคน เอาแค่แบบ พอหยาบๆ พอให้มันแตกอะค่ะ ประมาณนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยนะ ใส่น้ำตั้งเตานะ แล้วก็ เดี๋ยวเราใส่สามเกลอที่เรา ตำไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไป ใส่ไปเลย แล้วก็ ขิงนะคะ ใส่ลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ค่อยๆเติมนะทุกคน คือรสชาติอ่ะมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล แต่ว่าเราค่อยๆเติม เพราะว่าถ้าเติมไปทีเดียวเนี่ย แก้ยากเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ค่อยๆใส่ ถ้าไม่หวานเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่หวานไม่เค็มเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ก็ได้ แต่ถ้าใส่ไปเลยตูมเดียวเนี่ย มันแก้ยาก แล้วก็ ใส่น้ำมะขามเปียก อย่างที่บอกค่อยๆใส่นะทุกคน ใส่ไปชิมไปได้ค่ะ พอเดากันออกหรือยังว่าเราจะทำอะไร แต่จริงๆเห็นแค่หน้าปกก็น่าจะรู้แล้วนะว่า เอ้ยปลาตะเพียนทำได้กี่เมนูไม่รู้ แต่ว่าที่เห็นบ่อยๆเลยก็คือปลาตะเพียนต้มเค็ม ก็เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเดือดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไปเลย ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ แต่เราใส่นิดเดียวพอนะ ให้มันเป็นสีสัน เพราะส่วนใหญ่เขาจะออกสีหม่นๆกันเนาะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเดือดนะ โอเคทุกคนพอเดือดขนาดนี้นะคะลดไฟลงหน่อยนะ เดือดเยอะไป ลดไฟลงหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้ามีฟองเราตักฟองออกได้เลยนะ ค่อยๆตักนะคะ เดี๋ยว ไอ้เครื่องที่เราตำไว้ มันจะออกไปกับฟองด้วย ถ้าเราตักแรงนะ โอเค พอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราใส่ปลาแต่ขอชิมนิดนึง รสชาติมันจะออกประมาณ3รสอะค่ะ เปรี้ยวเค็มเผ็ด เอ้ย เปรี้ยวเค็มเผ็ด เปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนิดนึงเนาะ เสร็จพอเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไปเลยนะ อันนี้เป็นปลาที่เราตกมาเองกับมือเลยทุกคน อันนี้นะคะ ปลาไข่ด้วย นี่ให้ดู เราต้องใส่ปลาตอนน้ำเดือดนะทุกคน ปลามันจะได้ไม่คาว ก็เราใส่ปลาลงไปเลย เสร็จเราจะไม่คนมันนะคะ เดี๋ยวมันจะคาวเนาะ ก็ใส่ปลาไปแล้ว เราก็จะปล่อยเขาอยู่แบบเนี้ย ประมาณสักชั่วโมงนึงก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ เปิดฝาได้แต่อย่าคนเนาะ เดี๋ยวจะคาวนะคะ ก็เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีนะคะ หลังจาก1ชั่วโมงผ่านไปแล้ว จะเป็นอย่างไร เชฟ เรามาเปิดดูสักหนึ่งรอบก่อนนะคะ นี่เกล็ดย้อนแล้ว เอ้ยเกล็ดย้อน เกล็ดขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังขึ้นไม่สุด ก็เราเปิดนี่ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเราจะเอาพริกแห้งใส่ สักนิดนึง นี่นะคะ ใส่ลงไปเพิ่มความเผ็ดอีกนิดนึง แล้วเราก็ต้มต่อนะ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านไปแล้วทุกคน1ชั่วโมง ออกมาหน้าตาสะสวย เปิดหม้อออกมาหอมมากเลยนะทุกคน หอม หอมขิงที่ใส่ไปนะคะ แล้วก็หอม หอมกระเทียมพริกไทย รากผักชีที่เราใส่ไป น้ำมันก็จะลดลงหน่อยนะ เพราะว่าเราอุ่น ไปเรื่อยๆอ่ะ เราอุ่นไปเป็นชั่วโมงอ่ะ มันก็จะน้ำก็จะเหือดแห้งลงไปบ้าง ดูเกล็ดสิคะ เกล็ดขึ้น หน้าตาดีขอชิมนิดนึง เมื่อกี้เราลืมบอกไปนะว่า ถ้ามันไม่เค็มนะคะ ใส่เกลือได้นะ ตอนเราใส่เกลือเราลืมถ่าย เราใส่เกลือไป นิดนึง โอ้โห ใช้ได้เลยรสชาติ โห รสชาติเข้มข้นมาก ต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนปรุงที่แรกอะรสชาติมันอาจจะไม่เข้มข้นนะคะ แต่พอเราอุ่นเข้าไปเรื่อยๆ มันก็จะเข้มข้นขึ้น ตอนแรกรสชาติไม่ได้นัวอะไรมากเลย แต่ตอนนี้นัวมาก โดยที่เราไม่ได้ใส่ผงนัวไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ แต่ถ้าใครชอบจะใส่ก็ได้นะคะ ตอนนี้รสชาติคือเค็ม เปรี้ยว หวาน แล้วก็เผ็ด เผ็ดจากพริกแห้งที่เราใส่ไปนะ เดี๋ยวเราจะตักให้ทุกคนดู ตอนนี้ปลา นี่ น่าทานมากทุกคน ปึ๊บ นี้มีไข่เต็มท้องเลยนี่ ก็ยังไง คือตอนเนี้ย 1 ชั่วโมงทานได้แล้วล่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้เปื่อยกว่านี้ อยากให้ก้างนิ่มกว่านี้ ลองอุ่นไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ อุ่นไฟเบาๆเนาะ ก็ยังไง ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ฝากติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปที่เราลงนะ ก็ยังไง วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ ไปแล้ว สวัสดีจ้า